ด้วยตัวของเขาน่ะ น่าจะเป็นคนที่มีความอบอุ่น มีความน่ารัก มีคนเข้าหาเยอะ มีตัวเลือกเยอะ แต่เห็นไหมถ้วยยังไม่ได้มอบให้กับใครเลยอะ และม้าก็ยังคงอยู่กับที่ ยังคงต้องไปต่อในเรื่องของภาระหน้าที่การงาน แต่เป็นอะไรที่เขางงมาก เขารู้สึกผูกพันกับคุณ แล้วก็มีความต้องการลึกๆภายในใจอะ จนบางครั้งต้องระงับจิตระงับใจ ไม่ต้องคิดอะไรให้มันเยอะขนาดนั้นได้ไหม เขารู้สึก คนคนนี้ภาระหน้าที่การงานมากนะ ไม่ค่อยได้มีเวลาพักผ่อนหรือเวลาส่วนตัวสักเท่าไหร่ ไพ่ของเขาน่ะก็คือเขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะต้องเหนื่อยอย่างเงี้ยไปอีกสักเท่าไหร่ บางครั้งก็เหนื่อยเหนื่อยมาก แทบไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองซะด้วยซ้ำ ตัวของคุณน่ะ ตอนเนี้ย คุณก็แค่งงกับความรู้สึกของตัวเองว่าทำไมฉันจะต้องรู้สึกถึงเขาด้วยอ่ะ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็อยู่ได้ ก็ไม่ได้ขาดอะไร แต่นี่ก็อยู่ได้ เพียงแต่คิดงงกับตัวเอง ฉันไม่เคยเอาความรู้สึกของใครเข้ามาใส่ในความคิดของฉันเหมือนเดี๋ยวนี้เลย และก็ตัดยากตัดเย็นเหลือเกินในความรู้สึกแบบเนี้ย บางครั้งก็ไม่อยากที่จะคิดถึงเขา แต่มันก็คิด เพราะด้วยอาจจะห่างไกลกัน การพบเจอกันก็ไม่ได้มาก เขาน่าจะเป็นคนที่อยู่แดนไกลต่างที่ต่างถิ่นกับคุณน่ะ ซึ่งถ้าคุณรู้สึกนึกถึงเขา เขาก็รู้สึกนึกถึงคุณด้วยเช่นกัน ความคิดของคุณและเขาอ่ะ มันสื่อถึงกันได้ มันมีแรงเชื่อมโยงกัน passion ที่รุนแรง ด้วยไพ่ Devil ถูกไหม Devil มันไม่ได้เกิดขึ้นฝั่งเดียว มันเกิดขึ้นสองฝั่ง เขาบางครั้งเนี่ย เขามองถึงในเรื่องงานแล้วเขาก็หมดอารมณ์ในความรู้สึกในเรื่องการจะมีความรักเลย เพราะหนึ่ง เอาเวลาที่ไหนก่อน เห็นไหม อะไรต่างๆ หน้าที่เขาจะต้องจัดสรร เขาจะต้องดูแล เขาจะต้องทำแต่เพียงผู้เดียว และเขาก็ขาด จริงๆ เขาเป็นคนที่ขาดนะ ขาดในเรื่องราวของความสุขในใจนะ แต่เขาจะแสดงแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าด้วยความเป็น The Emperor The Emperor มีตำแหน่ง มีหน้าที่การงานที่มั่นคง ทุกคนจะต้องเห็นว่าคือความสมบูรณ์แล้วอะ ถึงแม้ว่าจริงๆมันจะไม่ใช่ แต่มีเหตุอะไร